ครับหลังจากที่เราเดินทางมาได้ 166 กิโลเมตรนะครับ มุ่งหน้าลงใต้เพื่อที่จะไปมัณฑเลย์ พอดีโชเฟอร์ของเรา ก็เหน็ดเหนื่อยนะครับเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางเมื่อคืนนี้ก็หลับดึก ก็เลยต้องพักข้างทาง ครับพักข้างทางลงมา ก็บังเอิญพอดีเรามาพบกับพี่น้องของเราที่ จะเดินทางเหมือนกันแต่ไม่ทราบว่าจะเดินทางไปไหนเขาก็ ลงมาพักรับประทานอาหารการกินกันนะครับหลังจากรับประทานอาหารกันแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางต่อไปนะครับ สำหรับ โชเฟอร์ของเรานั้น ก็อาการสลบสลายเลยทีเดียวละครับ นะครับก็ต้องการพักผ่อน เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ตรงดิ่งแล้วก็ไม่มี ปรากฏว่าไม่มียูเทิร์นเลยนะฮะไม่มียูเทิร์น ครับไม่มียูเทิร์น ก็เลยเราต้องมาจอดรถอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะเอาแรงในการที่จะเดินทางต่อไป สังเกตเห็นว่า ระยะทางที่เราวิ่งมาเนี่ยไม่มียูเทิร์นเลย ตลอด ระยะทาง 166 กิโลเมตรนะครับ ไม่มี ช่องยูเทิร์นเลยจริงๆครับนี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังครับ